สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมแอดมินเป้นะครับจาก Jet Box Official Store นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ ตัวที่จับ C1 C2 เข้ากับตัวกล่อง Jet Box ของเรานะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามมาว่า มันติดตั้งยังไง เราก็มีคู่มือให้นะครับผมเพื่อความเข้าใจเนี่ย วันนี้ก็เลยแบบมาทำคลิปให้ดูซึ่งจริงๆก็ไม่ยากนะครับผม ผู้หญิงก็ทำได้นะครับผม เราเริ่มตรงนี้ก่อนก่อนเลยนะครับผม สมมุติว่า ตัว Jet Box นะครับก็จะส่งมาในรูปของกล่องสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับผม เมื่อท่านแกะปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้นะครับเราแกะกล่องมาเลยเพื่อความรวดเร็วนะก็จะมีคู่มือให้นะครับผม นะครับพร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งซึ่งเป็น cable tie อย่างดีนะครับผม โอเคเสร็จแล้วปุ๊บมาดูซิมีอะไรนะครับ ก็จะมี ขานะครับขาตั้งตัวนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับผมกรณีที่เป็นยึด สำหรับการยึดกระจกนะครับหรือยึดบานก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงได้นะครับผม แกะมานะครับผมเราก็จะเจอ กล่องนะครับ กล่อง Jet Box ของเรานะครับซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น กล่องเหล็กนะครับ อย่างดีนะครับผม อบสีนะครับด้วยอุณหภูมิ100กว่าองศานะครับผม สามารถเปิดข้างบนได้นะครับผมถ้าเป็นรุ่นโปรนี่ก็จะเปิดข้างบนได้นะครับผม ซึ่งเราก็จะมีปุ่มสำหรับการ กดโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับซึ่งอุปกรณ์การติดตั้งเนี่ยเราติดตั้งมาให้ท่านหมดทุกอย่างนะครับพร้อมจะ ใช้งานได้เลยนะครับผม สมมุติว่า ท่านนะครับมีที่จับอยู่แล้วเนาะส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ C1 C2 เนาะ ซึ่ง C1 C2 คืออะไรเนาะ ถ้าเป็น C2 เนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นขากระจก ด้านนี้ก็จะไปยึดกับหูกระจกนะครับตรงนี้นะครับยึดกับหูกระจกไว้นะครับเอากระจกเข้าเสียบรู แล้วก็เสียบไว้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าสั่ง ที่จับกับกล่องนะครับเป็นชุดคู่กันเนาะเราก็จะประกอบให้เลยลูกค้าไม่ต้องมาประกอบเองนะครับผมแค่ลูกค้าเอาไปติดตั้งกับ มอเตอร์ไซค์ของท่านได้เลยแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ รีวิวทำให้ดูว่าเราจะเอาติดตั้ง ได้ยังไงเนาะส่วน C อันนี้คือ C2 นะครับ ถ้าเป็น C1 เนาะ C1 เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม ก็จะเป็นขาสำหรับการยึด ยึด ตัวบาร์เนาะนะครับซึ่งเราก็จะใช้ไอ้ ตัวล็อกนะครับตัวเกลียวล็อกแบบนี้เนาะ แบบนี้ก็จะเป็นตัวบาร์เป็น ที่ติดกับมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่มักจะเป็นมอเตอร์ไซค์ตัวผู้เนาะ เขาก็จะมีบาร์ให้ถ้าไม่มีบาร์ให้เนี่ยท่านก็ไปหาซื้อบาร์เสริมได้นะครับ แล้วก็สอดบาร์เข้าตรงนี้แล้วก็ล็อกนะครับเราก็จะได้ที่จับออกมาเนาะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของท่านนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะประกอบตัว C2 ให้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ปกติชุดนี้เราก็มีมาให้เนาะในกล่อง C2 เองเนี่ยเขาก็จะมีชุดอุปกรณ์คู่มือให้นะครับผมซึ่งตัวอุปกรณ์หลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับหกเหลี่ยมสำหรับขันน็อตนะครับ แล้วก็จะมียางกันลองนะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือมาให้เนาะเก็บไปก่อนเนาะ นะครับชุดนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับผม โอเค เราก็มาเริ่มจากการไข ตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อคลายถ้าสมมติท่านติดมอเตอร์ไซค์อยู่ท่านก็คลายที่จับออกมาก่อนนะครับผม ผมคลายที่จับออกมาแยกนะครับ แล้วก็พอคลายน็อตหกเหลี่ยมข้างหลังตรงนี้ครับผมเห็นไหมฮะ เราก็จะได้แยกตัวออกมา2ชิ้นนะครับเป็น2ชิ้นแบบนี้ ตัวนี้ก็จะติดอยู่กับที่รถเหมือนเดิมนะครับท่านเอาที่จับออกมาพอนะครับ เสร็จแล้วขออนุญาตวางก่อนนะครับ โอเค นะครับมีขานะครับ คู่มือนะครับเก็บไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ ตัวคู่มือเนี่ยเราก็จะใส่ตัว cable tie มาให้เนาะเดี๋ยว cable tie มาให้นะครับ มี cable tie มาให้นะครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะทำการประกอบตัว กล่องเข้ากับ ที่จับนะครับผม นี่นะครับผม ก็ โดยทั่วไปเนี่ย เราก็จะใช้ ถ้าท่านซื้อไปติดตั้งเองเนี่ยแนะนำว่าให้ติดกันกระแทกหรือกาวสองหน้าเป็นโฟมตรงนี้นิดนึงนะครับมันจะได้ แข็งแรงแล้วก็บางทีก็ป้องกันการเกิดเสียงเนาะเดี๋ยวผมติดให้ดูนะครับ เราก็จะใช้เทปสองหน้าเป็นโฟมทั่วไปหาได้ทั่วไปนะครับผม เอาลองนิดนึงแต่ท่านจะไม่ลองก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมลองให้ดูเป็นอุ้ย กระเด็นเลยนะโอเค มา ปึ๊บเข้าให้เนาะ เราก็ลองตรงนี้นะครับ จุดที่มีเกลียวอยู่เนาะมันจะฟิกนะครับ ติดด้านนี้นะครับ กับติดอีกด้านนี้นะครับ บนล่างเนาะนะครับประมาณนี้ แนว ไหนดีจะเป็นแนวนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้มันจะทำหน้าที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาเนาะ ผมหมุนออกก่อนนะ หมุนปุ๊บ นี่ฮะติดตรงนี้นะครับโอเค ประมาณนี้ หรือฝั่งนี้เราก็อาจจะติดเสริมอีกนิดนึงก็ได้เนาะ หรือจะไม่ติดก็ได้ผมติดเพื่อ ให้มัน balance กันเนาะ ติดฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบติดสีด้านไปเลยเนาะ ติดแบบนี้สีด้านก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนที่เราแกะเนี่ยเราแกะ แต่ด้านที่มันมีเกลียวอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะ move ไป move มาเนาะเราไม่ต้องแกะก็ได้เหมือนเป็นแค่ตัวรอง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นแค่ตัวรอง โอเคขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาตัวที่จับเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในกล่อง Jet Box หันลองมาดูนะครับผมวิธีการใส่ก็ไม่ยากเนาะ ก็สอดเข้าไปข้างๆนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ มันก็จะตรงๆเลยเข้าพอดีนะครับ พอดีเรียบร้อยสวยงามนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะ ก่อนที่เราจะรัดเคเบิลนะครับเราก็แกะเทปสองหน้าก่อนเนาะ ผมก็จะแกะสองหน้าตรงนี้นะครับ แกะแค่ฝั่งที่มัน ฝั่งที่มัน fix นะครับผม แต่ถ้าท่านซื้อจากของเราไปแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้ท่านก็ไม่ต้องทำนะครับเราทำให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่นะครับ2จุดนี้นะครับ มีเศษอีกนิดนึงนะครับแกะโอเค ได้แล้วนะครับก็สอดเข้าไปนะครับ จนชิดเลยนะครับเห็นไหมฮะ มันก็จะพอดีละนะครับทั้งข้างล่างด้านข้างนะครับผม ปุ๊บ ที่เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะทำการล็อกตัวที่จับเข้ากับกล่องนะครับผม ขั้นตอนก็ง่ายๆครับผมก็จะมีรูเห็นรูอยู่2รูไหมครับท่านก็ใช้เคเบิลอันเล็กๆตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อกนะครับส่วนเคเบิลเส้นใหญ่ที่แถมให้อีกตัวนี้ ก็จะเป็นตัวล็อกตรงกลางรูกลางนี้นะครับ อันนี้ก็จะล็อก ตัวเล็กก็จะล็อกรูด้านข้างแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในคู่มือหมดนะครับผม ท่านก็สอดเคเบิลธรรมดานะครับผม สอดขึ้นมาแบบนี้นะครับ โดยที่ ให้ปม มันอยู่ข้างนอกกล่องเนาะมันจะได้ไม่เกะกะนะครับ แบบนี้นะครับให้ปมมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ ผมสอด โอเค นะครับปมมาอยู่ข้างนอกอันนี้ก็จะเป็น ตัวการล็อกนะครับ ได้1จุดแล้วเนาะ ต่อไปนะครับล็อกเส้นที่2นะครับผม ก็เหมือนเดิมเนาะ ผมล็อกกลับเข้ามา การล็อก cable tie ก็ทั่วไปนะครับผมให้เอาด้านที่ลื่นนะครับเห็นไหมฮะ ด้านที่มันลื่นๆอยู่ข้างในนะครับอย่าไปเอาไอ้ด้านที่มันมี step ตรงนี้นะครับนี่ฮะมันจะลื่นๆเนาะเอาผิวลื่นๆตรงนี้อยู่ข้างใน นะครับเสร็จแล้วก็ล็อก นะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็อาจจะให้ปมมันไขว้กันนิดนึงเนาะมันจะได้แข็งแรง ปมนี้อยู่ทางนี้อีกปมนึงอยู่ปมหลังก็อยู่ทางนี้นะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยก็จะได้ไม่เกะกะมือด้วยเนาะ นะครับผมโอเคได้2จุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ไปจุดที่3ต่อเลยจุดที่3ก็คือจะเป็นตรงกลางแล้วนะครับผมตรงนี้ตรงกลางเนาะ ผมก็สอด มือเข้านะครับผม เสร็จแล้วก็ สอดข้างนี้นะครับผม ก็จะเห็นว่าผมเอาด้านเรียบนะครับด้านเรียบไว้ข้างในเนาะ แล้วก็ล็อกนะครับ พยายามล็อกตอนล็อกนะครับก็ให้มาอยู่ตรงข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมให้มาอยู่ข้างล่างเนี่ย จะแข็งแรงกว่าการเอาปมไปไว้ข้างบนตรงนี้หรือว่าไว้ตรงสันนี่นะครับไว้ข้างล่างนี่ก็จะแข็งแรงกว่า เสร็จแล้วนะครับผมง่ายๆอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วท่านก็ลองเทสด้วยการหมุนดูนะครับผม ลองเขย่าดูนะครับไม่หลุดนะครับผม นะครับเสร็จแล้วก็ ตรงกลางอาจจะรัดพอตึงๆนะครับไม่ต้องแน่นมากมันจะได้หมุนได้ฟรีเนาะ นะครับผม นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดเคเบิลเนาะนะครับ ใช้กรรไกรแบบธรรมดาทั่วไปตัดก็ได้นะครับผม ตัดเนาะ อาจจะเหลือปลายไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมเหลือปลายไว้หน่อยเพื่อมันหลวมเราก็จะได้ ดึงได้เนาะเผื่อมันหลวมก็จะได้ดึงได้ ปลายไว้สักเซนหนึ่งเนาะนะครับผม ตัดเลยซึบนะครับ เรียบร้อย นะครับ นี่ก็ พร้อมใช้งานละนะครับผม ที่เหลือขั้นตอนต่อไปก็ เป็นการประกบพอได้เสร็จกล่องตัวนี้เนี่ยเราก็เอาไปประกบเข้ากับตัวขายึดนะครับ ที่ติดกับมอเตอร์ไซค์ของเราแบบนี้นะครับผม เห็นไหมฮะ แบบนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่ตอนที่ติดกับรถอีกทีนึงนะครับผมตอนนี้ให้ดูใน รูปนี้ก่อนจะได้ดูง่ายๆชัดๆเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับ เพื่อนๆถามว่าใช้งานยังไงเนาะใช้งานก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับผม เราก็จะเอาโทรศัพท์นะครับผมมาใส่ดูนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ โทรศัพท์มาซิได้โทรศัพท์มาแล้วนะครับผม ก็วางนี้เลยนะครับ ก็ใช้งานเหมือนเดิมครับผม C1 C2 ก็เหมือนกับตอนที่ไม่มีกล่องเนาะแต่ตัวนี้แค่เพิ่มกล่องเข้ามาแล้วก็ล็อกเข้าไปหมุนนะครับผม หมุนเสร็จนะครับผมก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ครับโอเค C1 C2 Jet box นะครับผมการใช้งานนะครับก็เวลาจะรับงานเราก็เปิดขึ้นแบบนี้นะครับก็คลายนิดเดียวแล้วก็ ดึงโทรศัพท์ขึ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวผม คลาย ดึงโทรศัพท์ออกมาได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับใช้มือเดียว เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับผม แล้วก็ล็อกเกลียวตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ปิดนะครับ เราใช้ระบบการปิดเปิดมือเดียวด้วยระบบแม่เหล็กนะครับผมทำให้สะดวกสบายนะครับผมส่วนด้านข้างเนี่ยเราก็มีสวิตช์ตัวนี้นะครับ มีช่องสำหรับปิดเปิดโทรศัพท์ได้นะครับผม ผมปิดไปก่อนเนาะเนี่ยนะครับผมปิดเปิดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ส่วน2 4รูนี้ไว้ทำอะไรนะครับผมเอาไว้ติด USB นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเนาะ ไหนๆก็ทำแล้วนะครับในส่วนอีก2รูเนี้ยกรณีที่ท่านแบบต้องไปลุยเยอะๆนะครับผม จะต้องไปขึ้น ดอยลงดอยนะครับมีหลุมมีบ่อยเยอะท่านเอาเคเบิลรัดจากรูบนกับรูล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการล็อกฝาไปเลยนะครับผมอย่างนี้นะครับให้ดู อันนี้ก็จะเป็นการล็อกฝาเลยนะครับไม่ต้องได้ปิดเปิดฝาอีกต่อไปเนาะอย่างนี้นะครับผม ให้ดูนะการล็อกก็จะประมาณนี้นะครับ พอดีผมยังไม่ล็อกให้ดูเนาะล็อกเสร็จปิดฝาเลยครับปิดเปิดไม่ได้ละไม่เด้งละแต่โดยทั่วไปเนี่ยแม่เหล็กที่เราทำให้เนี่ยครับเป็นตัวใหญ่เนาะแข็งแรงครับผมไม่หลุดง่ายๆเนาะนี่นะครับผม ไม่หลุดนะครับผม ครับผมนี่นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสาธิตการติดตัว USB นะครับเข้ากับตรงนี้ให้ดูนะครับผมขออนุญาตเอาโทรศัพท์ออกไปก่อนเนาะนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว USB อยู่ไหนเอ่ยขอแป๊บนึงนะครับUSB เดี๋ยวหาดูก่อนเนาะเจอละ USB ตัวนี้ครับ เราก็จะเป็น USB แบบ 2.1 นะครับ 2.1A เนาะ ชาร์จไฟจาก แบตมอเตอร์ไซค์โดยตรงนะครับผมก็คือ เราจะเอาขั้วตรงนี้ครับผมไปต่อเข้ากับแบตมอเตอร์ไซค์เนาะ สีแดงก็คือเข้าขั้วบวกอันนี้ก็คือเข้าขั้วลบ ถ้าท่านต่อไม่ได้นะครับก็ไปให้ร้านมอเตอร์ไซค์ทำให้ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าท่านต่อเองท่านก็ถ้าสายยาวไม่พอท่านก็ไปซื้อสายไฟมาต่อได้นะครับผม วิธีการติดตั้งนะครับก็ไม่ยากครับผมทำให้ดูเลยเนาะ นะครับ ในกล่องเองก็จะมีแบบนี้นะครับผม จะมีชุดติดตั้งให้นะครับผม ผมก็แกะออกมาเนาะติดตั้ง USB นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะติดตั้งประมาณนี้ก่อนเนาะ ขออนุญาตนะครับ มา นี่ก่อน ตัวนี้นะครับ นี่จะติดแบบนี้นะครับผม นะครับ ติดเข้าท่านี้ก่อนนะครับ ทาบดูก่อนเนาะประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ cable tie นะครับหาได้ทั่วไปเนาะเส้นเล็กๆนะครับผม สอดเข้าไปเลย จริงๆเขามีน็อตให้นะครับผม มีน็อตมาให้นะครับตัวนี้ ขอโทษ น็อตอยู่ไหนอย่างนี้ จะติดท่านจะใช้น็อตขันก็ได้นะครับผมเพื่อความแข็งแรงนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวเพื่อความสะดวกลูกค้าบางคนที่เป็นผู้หญิงเนาะไม่ชอบขันน็อตนะครับผมก็จะใช้วิธี ใช้ cable tie แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็สอดเข้าไปแบบนี้นะครับผม ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วนะครับ ขออนุญาตวางก่อนเนาะนะครับ ก็สอดเข้าไปนะครับผมก็ล็อกแบบนี้นะครับ นี่ครับ ล็อกแบบเหมือนเดิมเลยนะครับอย่าลืมดึงกลับด้วยนะครับเสร็จส่วนตรงค่อนข้าง นี้ได้หนึ่งปมแล้วนะครับผม ขอ cable tie อีกเส้นหนึ่งครับทีมงาน ได้ไหมมีไหมครับ นี่นะโอเคนะครับ จริงๆเราก็ใช้ตัวที่เขาแถมมาให้ก็ได้นะสีขาวนะครับผมตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมใช้สีดำเนาะเพื่อความสวยงาม แล้วก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ปึ๊บนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกนะครับ เหมือนเดิมอาจจะให้หัวมันอยู่คนละข้างกันนะครับหัวนี้อยู่ฝั่งนี้หัวนี้อยู่ฝั่งนี้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแข็งแรงนะครับผม เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ บางท่านไม่พอใจเนาะอยากจะ ล็อกเพิ่มนะครับก็สามารถที่จะ ใช้อีกเส้นหนึ่งนะครับเสียบเข้ารูนี้ได้อีกรูหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเสียบ cable tie อีกเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับข้างหน้าตรงนี้ ได้อีกรูหนึ่งเนาะคือ1 2 3ได้4รูเลยอันนี้แล้วแต่นะครับผมสำหรับผมว่า2รูก็พอเนาะแต่ที่ร้านเนี่ยที่ร้านจะล็อตให้4จุดเลยนะครับผม ถ้าสั่งมาพร้อมกับทั้งที่จับแล้วก็ USB เนาะหรือบางท่านไม่เอาที่จับเอาแต่ตัว USB กับกล่องเราก็จะ ติดตั้งให้ท่านเรียบร้อยนะครับผม เราก็ตัดเคเบิลออกนะครับ ซึบ ซึบนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เอาตัว หัวมันนะครับสอดเข้าไปแบบนี้ เพื่อมันจะได้อยู่ข้างนอกเนาะนะครับ ปึ๊บโอเค โอเค แข็งมากนะครับผม นี้ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวเกลียวล็อกนะครับผม ตัวที่เป็นเกลียวล็อกไปอุ้ยขอโทษ ตัวเกลียวล็อกก็คือตัวนี้นะครับแหวนล็อกนะครับ ใส่เข้าไป ขออนุญาตนะครับผม ขอเก็บกล่องก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่อง C2 นะครับ ตัว Motowolf นะครับก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวตอนหลังๆเดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเพราะว่า Motowolf เนี่ยจะมีโมเดลหนึ่งซึ่งเหมือน C1 C2 เลยนะครับผม โอเคนะครับ ปึ๊บใส่อย่างนี้ แล้วก็ต่อไปก็คือหมุนเกลียวนะครับใส่เข้าไปเสร็จก็หมุนเกลียว นะครับ เพื่อ ถ้าหมุนเกลียวเสร็จท่านก็จะได้ วางแนวตรงๆอย่างนี้นะครับตัวฝามันเนาะ นะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็แน่นแล้วนะครับ เห็นไหมฮะสายก็จะเอาไปต่อเข้ากับแบตมอเตอร์ไซค์นะครับฝาตรงนี้ปิดได้นะครับผม นะครับ นี่ก็เรียบร้อยสวยงามถ้าท่านจะใช้งานท่านก็เปิด แบบนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็เอาโทรศัพท์มาใส่ได้นะครับผม นะครับแล้วก็เอาตัว สาย USB เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่รถกันนะครับผม สาย USB เสียบตรงนี้มีสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับเสียบเข้ากับที่ ก้นโทรศัพท์นี่เลยสามารถเสียบหูฟังเสียบอะไรได้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยของเราเนี่ยข้างหลังเนี่ยมีการกระแทกให้เลยนะครับไม่ได้ปล่อยให้โล่งๆเนาะโทรศัพท์ท่านจะไม่ตกหล่นแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีตัวรองตรงนี้ให้ นะครับผม โอเคนะครับผมนี่ก็คือเป็นการติดตั้งที่จับ C1 C2 นะครับผม พร้อมกับ USB นะครับในกล่อง Jet Box เนาะ ส่วนตัว ตัว Moto Wolf ไอ moto tec นะครับผมที่ท่านบางท่านว่าใส่ได้ไหมนะครับ moto tec นะครับจะมีรุ่นเขาเรียกว่าเป็นรุ่น จะเป็นรุ่นนี้ครับ MTB02 เนาะ ซึ่งโมเดลเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ C1 C2 เลย ตัวนี้ก็ใส่ได้ครับผมไม่มีปัญหาเนาะ แต่ว่า moto tec เนี่ยมันก็จะแข็งแรงกว่า C1 C2 นิดนึงนะครับผม แต่ว่าราคาก็ แพงกว่าด้วยเนาะนะครับ นี่นะครับตัวจะเห็นว่าโมเดลเนี่ยมันคล้ายกับ ตัว C1 C2 เลย อันนี้ก็ใช้ด้วยกันได้เลยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวยึดกระจกเนาะครับผม โอเค ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆนะครับผม หลังจากที่เราประกอบกล่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการเอากล่องเนี่ยไปยึดเข้ากับตัว มอเตอร์ไซค์เนาะ สมมติว่าเราติดขาตั้งนี่นะครับผม ครับ ผมขออนุญาตล็อกเกลียวให้ดูเลยนะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะบิดล็อกเกลียว สมมติว่าอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนาะ น่าจะได้แล้วนะ ถ้าสปริงมันแข็งนะครับผมก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ โอเค โอ้ตัวนี้ค่อนข้างแข็งเนาะ โอเค เข้าแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ มีปัญหากันก็คือว่าตัว C1 C2 เนี่ยให้ตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะครับ เวลาท่านหาซื้อนะครับ เกลียวข้างหลังเนี่ย ควรจะเป็นเต็มเกลียวเนาะเต็มวงนะครับ แบบนี้นะครับ บางเจ้าเนี่ยก็คือไม่เต็มวงเนาะอาจจะแหว่งไปนะครับผม รวมทั้งตัวคอด้านหลังเนี่ย ตัวที่จับก็ไม่เป็นไรครับ ตัวที่จับก็ส่วนมากก็จะทำประมาณนี้ แต่ว่า ตัวที่เป็นหัวล็อกมันนะครับ ควรจะเป็นเกลียวเต็มวงแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็จะได้ที่จับเป็นยึดขากระจกนะครับ เป็น C2 เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ครับ ขาตั้งตัวนี้ ในการล็อกเข้ากับ ตัวกระจกอีกทีหนึ่งนะครับผม ขั้นตอนก็คือ ผมทำให้ดูเนาะ ผมขออนุญาตแกะตรงนี้ก่อนนะครับ ทีมงานเอานี้ไปเก็บก่อนเนาะอย่างนี้นะครับ วางทาบอย่างนี้เลยนะครับ จะเห็นว่ามีรู3รูตรงกันเห็นไหมฮะท่านวางรู3รูให้ตรงกัน เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะใช้ตัว cable tie ในการล็อก3รูนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บ ตัวกระจกอ่ะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ท่านก็จะใช้ไอ้ตัวนี้ล็อกเข้ากับขากระจกได้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับ ผมก็จะมีคล้ายๆ เป็นการล็อกทั้งหมดนะครับ1จุด2จุด3จุด4จุดด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวผมรัด cable tie ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับผม การรัด cable tie ก็ ง่ายๆนะครับผมเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผม ตัวเล็กก็รัด ตรงนี้นะครับมันจะมีตัวใหญ่ให้เส้นหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีตัวเล็กให้อีกเส้นหนึ่งนะครับไอตัวเล็ก2เส้นนะตัวนี้ ตัวเล็ก2เส้น ผมรัดเส้นเล็กก่อนนะครับ รัดเส้นเล็กก็อาจจะรัดมา อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับผมรัดนี้ เดี๋ยวเอาปมออกข้างนอกดีกว่าเนาะนะครับ ปมออกข้างนอกนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่รถต่อเนาะเดี๋ยวเราล็อกตรงนี้ก่อนนะครับล็อก ก็ได้แล้วนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับล็อกแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมความแข็งแรงนะครับไม่ให้กล่อง มันสั่นหรือว่ามันหมุนได้นะครับผม ล็อกไปเลย นี่นะครับ หนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวล็อกหนึ่งจุด มันก็จะได้2ปมนะ2เส้น2ปมนะครับ ขออนุญาตแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับผมรูดให้ดู ค่อยๆดึงนะครับ นี่ก็จะได้เป็นขาตั้งของตัว Jet box นะครับแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ตัดไปก่อนนะครับ โอเคตัดทิ้งนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยท่านก็ไปล็อกเข้ากับขากระจกเองนะครับจะไปล็อกยังไงก็ได้นะครับ ฝั่งนี้มันก็จะไปอยู่กับหูกระจกเนาะแต่ถ้ามันเป็นสำหรับ รุ่นที่เป็นยึดบาร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถจะเอาไปวางไว้ใกล้ๆกระจกส่วนขาหลังตรงนี้เราก็ไปเสียบเข้ากับตัวบาร์ได้ครับผม แบบนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะไปยึดเข้ากับบาร์ตัวนี้ก็จะมายึดกับกระจกแสดงว่ามันก็จะ fix ทั้งบาร์ทั้งกระจกนะครับผม โอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนการติดตั้งกล่อง Jet Box ของเรานะครับซึ่ง สามารถรองรับได้ทั้งรุ่น C1 C2 นะครับ Motowolf นะครับไอ้ moto tec นะครับผมพูดผิด ตัว moto tec นะครับผมครับรุ่นนี้นะครับผม ส่วน moto tec อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ เพื่อนๆถามกันเนาะว่าใส่ได้ไหมนะครับจะเป็น moto tec รุ่นนี้ครับ จะเป็นโมเดลนี้นะครับผมซึ่งโมเดลนี้ก็ใส่ได้นะครับผม เราจะใช้กล่องคู่กับตัวของ Motowolf ซึ่งเราได้รีวิวไปแล้วเดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำวิธีการใส่ตัว กล่อง moto tec รุ่นนี้นะครับผมซึ่งก็ไม่ยากนะครับผม นะครับ โอเคนะอันนี้ไม่ ตัวนี้เดี๋ยวก็ล็อกเกลียวตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่า สอบถามนะครับก็ ติดต่อได้นะครับที่ Facebook นะครับ Jet Box Official Store นะครับผม ติดตามทาง YouTube หรือไม่ก็ หาซื้อได้นะครับใน Shopee หรือว่า Lazada นะครับผม ขอบคุณครับผม